สวัสดีตอนเช้าค่ะ วิวสวยๆมาอีกแล้วจ้า ตอนนี้ก็ขับรถไปทำงานเหมือนเดิมค่ะ เส้นทางเดิม เส้นทางนี้เพื่อนๆคุ้นเคยดีอยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆที่ติดตามคอยดู วิวสวยๆจากอของเรา จะก็จะรู้ว่า <laughs> เราผ่านช่องทางนี้ทุกวันค่ะ เรากลับมาเส้นนี้ทุกวันเลย เราทำงานอยู่ทางนี้เนาะ แต่ว่าตอนที่นี้เปลี่ยนแปลงไปก็คือ ต้นไม้จะเริ่มกลายเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง เราชอบตรงนี้มากเลยเพื่อนๆ ดูสิคะเวลา เขาเรียกเลยละถนนต้นไม้ท้องฟ้ามันรับกันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้รถไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ ก็ขับแบบสบายๆค่ะ ดูต้นไม้สิคะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ สีส้ม สีเหลือง สีน้ำตาล สีเขียว มีทุกสีเลยค่ะเพื่อนๆ สีอะไรนะดำ มันก็จะสวยงามค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะร่วงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆค่ะ ห่างจากเมืองที่เราอยู่ สิบนาทีเนาะ บ้านเมืองของเมืองนอกก็จะมีแบบเหมือนบ้านเราค่ะ อยู่ห่างเป็นหย่อมๆไป มันเปลี่ยน แตกต่างแตกต่างกันก็ตรงที่อากาศอะค่ะเพื่อนๆ อากาศแล้วก็อะไรนะต้นไม้ใบหญ้าก็จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกนั้นเราว่าเหมือนกันหมดเลยนะ ก็แบบ เอ่ออะไรอะ ต้นไม้ใบหญ้าอะไรพวกเนี้ยคือแบบบ้านเราบางครั้งก็จะกินได้เนาะ อันเนี้ยมันจะกินไม่ได้เลยนะเพื่อนต้นไม้อันเนี้ยก็คือต้นไม้เลย เนี่ยรถนี้เป็นรถหัดขับนะเพื่อนๆรถข้างหน้าน่ะ เอ้าเลี้ยวไปทางเดียวกับเราอีก เนี่ยคิดถึงสมัยก่อนเนาะตอนหัดหัดขับรถใหม่ๆโอ้กว่าจะได้ใบขับขี่ ตามก้นเขาไปค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะ เนี่ยบ้านขวามือนู้นค่ะ นี่ถึงแล้วเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ